สนับสนุนโดย สิงห์ Discover 500 กาลาปากอสแค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน โรงแรมดีวารีจอมเทียนบีชพัทยา 038418999 กามิน by ESRI
เรื่องการจัดระเบียบคลิปข่าวขำนี่ต้องเป็นหน้าที่ของผู้ชายคนนี้มาทุกวันเหมือนกัน
ค่ะ ใช่เลยนะคะพี่เต้สุผจญนะคะนายโคตรข่าวขำบวก 5
โคตรข่าวขำบวก5ครับ
สวัสดีครับโค้ชข่าวขำบวก 5 มาแล้วครับ ได้ชื่อว่าเป็นศิลปะภาพยนตร์ที่มาจากอินเตอร์เดียนะจ๊ะนาย จะต้องมีการเต้นร้องประกอบด้วยนั่นเองนะครับ แต่แล้วถ้าตัวละครเนี่ยเป็นโครงกระดูกล่ะครับโอ้จะเต้นได้อยู่หรือเปล่า ไม่ใช่ปัญหาจ้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับ ถ้ารักการเต้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีเสื้อผ้าอันแสนจะสวยเก๋แหละครับ เราเน้นลีลาอย่างเดียว อีกหนึ่งลีลาเหมือนกันครับ อันนี้ก็อยากจะเป็นมือกลองครับ แต่ว่าอุปกรณ์อาจจะไม่เอื้ออำนวยงานนี้บอกได้เลยครับ ขวดถ้วยถังกะละมังหม้อครับ ดูจากอุปกรณ์ที่เห็นอยู่ตรงนี้แล้วไม่มั่นใจนะครับ ว่าจะนิยามว่าเป็นกลองชุดได้หรือไม่นะครับ เอาเป็นว่าต้องลองพิสูจน์กันครับ ปรากฏว่า โอ้โห ทำได้เจ๋งพอสมควรเลยทีเดียวครับสำหรับนักดนตรีของเรา เพราะฉะนั้นนะครับ นักดนตรีนั้นเขามีดีที่หัวใจครับ อุปกรณ์ไม่ต้องแพงไม่ต้องพร้อม ถ้าเชื่อว่าทำได้ วิญญาณแห่งดนตรีจะออกมาเอง เอาเป็นว่าอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขแล้วมันไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใครนะครับ ก็จงทำไปเลยครับ และทั้งหมดนี้คือโคตรข่าวขำบวก 5 ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
นะดนตรีมีอยู่ในหัวใจของทุกคนจริงๆ
นะคะสนุกสนานเรายังมีข่าวสนุกสนานมาฝากคุณผู้ชมอีก2ข่าว
อันนี้สนุกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
นั่นน่ะสิแอบสงสารเหมือนกันแต่ว่าจบลงด้วยดี
คืออย่างที่บอกนะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยนะฮะที่อำเภอปลวกแดงเนี่ยนะฮะก็เดินทางไปจุดเกิดเหตุแล้วก็ปรากฏว่าไปเจอควายตัวหนึ่งฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ชื่อบุญมีนะฮะอายุ3ปีเพศผู้
ค่ะ โอ้ย
พลัดตกลงไปในบ่อน้ำนะฮะซึ่งบ่อนี้เป็นบ่อที่มีความลึกประมาณ
ค่ะ
5-6 เมตรแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลาง80
อืม
เซนติเมตร
ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่สามารถจะช่วยขึ้นมาได้นะฮะก็เลยมีการประสานงานไปยังเทศบาลนะฮะ
โอ้ โห
แล้วก็เอารถแบ็คโฮฮะ
โอ้ยตัวใหญ่
มาช่วยกันขุดร่องระบายน้ำนะฮะเพื่อให้หน้าดินเนี่ยมันมีความลาดเอียงขึ้นจากนั้นก็ค่อยๆเข็นค่อยๆดันน้องควายตัวนี้ขึ้นมาใช้เวลาไปประมาณ2ชั่วโมงนะฮะเจ้าบุญมีเนี่ยสามารถที่จะเดินขึ้นมาท่ามกลางความโล่งอกของเจ้าของนะฮะเจ้าของนี่ก็คือร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์บัวทองนะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่บ้านเก่าของตัวเองนะฮะแล้วก็ต่อมาโดนเวรคืนไงฮะแล้วก็มันยังมีบ่อน้ำเนี่ยเป็นที่ที่เหมือนเขาก็เป็นบ่อน้ำร้างแหละวันหนึ่งฝนตกน้ำไปขังอะไรเงี้ยเจ้าควายป่าเนี่ยก็เดินมาควายตัวนี้ก็เดินมาในที่สุดก็พลัดตกลงไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อ โอ้กินหญ้าเพลิน
กินหญ้าเพลิน
นะคะนะแต่ว่าก็ช่วยขึ้นมาได้แล้วนะคะน้องทุยชื่อเจ้าบุญมี3 ขวบเองนะเจ๊ตัวเบ้อเร่อเลย
ใช่ นะ
โอ้โห
ตายดูสิพอๆกับตัวเท่าพี่เลยไหม
ทำไมคะ ไม่เจ๊เล็กกว่านิดนึง
อ๋อ <laughs> ไม่มีขัดแย้งเลยนะ
ไม่มีไปเรื่องนี้ดีกว่าก่อนจะโดน
อันนี้เหมือนหนังเลยเรื่องนี้เหมือนหนัง
โอ้โอ้โอ้ใครเคยดูเรื่องอะไรนะ The Fifth Element หรืออะไรสักอย่างอะที่มีแบบว่ารถลอยฟ้าอยู่ในอวกาศอะมันเกิดขึ้นได้จริงแล้วนะเจ๊
คือตอนนี้มีการทำแล้วเหรอ
มีการทำแล้วที่อิสราเอลนะคะชื่อว่าบริษัทโอ้นี่ไม่ใช่ภาพจากหนังนะคะภาพจริงนะคะภาพจริงนะคะชื่อบริษัท
ฮะ
Skytran นะคะจากแคลิฟอร์เนียแต่ว่าเขาเนี่ยจะลงมือสร้างรถรางเดี่ยวนะคะที่บริษัทอุตสาหกรรมการบินอวกาศอิสราเอลอันนี้เป็นภาพจำลองที่เขานำมาให้ดูนะว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ
นี่ต้นแบบใช่ไหม
ใช่ใช่เลยเก๋มากเลยนะคะใครอยากนั่งเนี่ยราคามันไม่ได้แบบว่าแพงอย่างที่เราคิดนะคะค่าโดยสารเนี่ยตกอยู่ประมาณ160 บาทนะแล้วก็จะมีการลดพิเศษด้วยถ้าใครใช้ประจำนะคะเขาบอกว่าที่มันลอยอยู่ได้เนี่ยมันใช้แรงผลักของแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่า maglev นะคะควบคุมโดยคอมพิวเตอร์ทำความเร็วได้ประมาณ70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะตัวรถเนี่ยมันจะลอยขึ้นเหนือรางเลยเจ๊ด้วยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะไม่มีการเสียดทานระหว่างรถกับรางเด็ดขาดเลยนะคะซึ่งใครที่อยากนั่งก็ไปเลยอิสราเอลนะคะโอ้น่าสนใจมาก
โอ้จริงๆเนาะเอาก็ไม่แน่นะมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีก็ได้ที่อาจจะทำให้หลายๆประเทศได้ใช้เทคโนโลยีแบบนี้เพราะว่าหนึ่งคือ
อืม ใช่ค่ะ
โอเคละพลังงานก็สะอาดอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวรถเนี่ยมันไม่ได้แนบไปกับตัวรางเหมือนกับพวก
อืม ค่ะ
โมโนเรลหรือว่าเป็นพวกแบบรถไฟฟ้าจะเป็นบนดินหรือใต้ดินอะไรก็แล้วแต่นะฮะเห็นบอกว่าบริษัทที่เป็นคนคิดค้นเนี่ยคือบริษัทสกายเทรนนะฮะตั้งอยู่ที่องค์การนาซานะฮะคือที่นี่เขาก็บอกว่าเหมือนเขาก็รองรับอะเรื่องของสภาพการจราจรที่มันอาจจะติดขัดมากขึ้นในปี 2559 อะไรแบบนี้
อืมอืม ใช่ไม่เสียดทานกันอืม ค่ะ โอ้โอ้ อืมอืมอืม ค่ะ
ใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยมันวิ่งแบบนี้ใช่ไหมมันอาจจะมีการลัดเลาะไปตามตึกก็ได้
โอ้โอ้ เอ้ยเจ๋งมากแล้วก็ไม่ต้องรื้อตึกด้วยนะคือแบบรอบชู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 อย่างนี้ไปเลยนะคะโอ้ยเจ๋งมาก
ใช่แล้วเปรี้ยวมากคืออนาคตเนี่ยเขาคิดรอเอาไว้แล้วว่าจะพัฒนาให้ควบคู่ไปกับการใช้บริการผ่านสมาร์ทโฟน
อืม นะคะโหเจ๋งมาก
น้องอยากเรียกมาเหมือนหนังเลยเห็นไหม
โอ้โอ้โอ้โทรเรียกปุ๊บก็มารับอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ยตาย
เจ๋งอ่ะ
แล้วมันจะยังไงล่ะ
นั่นน่ะสิเจ๊เราแบบดูจะอวกาศ modern กันมากเลยอ่ะ
นะฮะ
เนาะเนาะ
ตอนนี้คืออย่างที่บอกว่าคือนำร่องก่อนนะยังไม่มีการเปิดเป็นเชิงพาณิชย์แต่ว่าอนาคตอันใกล้รับรองว่าถ้ามีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าทั้งผังเมืองแล้วก็ตัวของรางหรือแม้แต่ตัวยานพาหนะนี่เองก็รับรองว่าเร็วๆนี้ค่ะ
อืม ใช่ค่ะ อืมอืม ค่ะ เนาะแล้วก็บอกว่า
ทันรุ่นเราแน่ๆ
ใช่ไหมคะเราน่าจะอยู่ทันเราต้องอยู่ให้ถึงกันนะเจ๊ไม่น่านานเกินรอ <laughs> เขาบอกมีหลายเมืองนะคะที่อาจจะแบบมีการซื้อบริการเนี้ยไปปลูกสร้างไว้ที่เมืองของตัวเองอย่างเช่นตูลูสในฝรั่งเศสนะคะกราวลาในอินเดียแล้วก็ซานฟรานซิสโกเบย์ในแคลิฟอร์เนียด้วยนี่
ใช่นะฮะก็เห็นบอกว่างบประมาณก็
อืม
2,600 ล้านบาท
สมควรอยู่
ก็เบาๆนะแต่คิดแล้วระยะยาวก็คุ้มนะ
ก็เบาๆไป ใช่ใช่นะคะมันก็เป็นนวัตกรรมใหม่
อย่างบ้านเราระบบเขาเรียกอะไรขนส่งคมนาคมอะไรแบบนี้ก็ราคาแทบจะไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการรองรับอนาคตกับปริมาณประชากรที่มันเพิ่มมากขึ้นความวุ่นวายในเมืองที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา
อืม ใช่ค่ะ อืมอืม ใช่ไหมคะ เออเลี่ยงรถติดได้ด้วยนะคะน่าสนใจมากอะอยู่กันให้ถึงรอดูรอนั่งกัน160
ใช่
บาทเท่านั้นเองอืม
นะฮะอย่าลืมนะเข้าไปกดไลค์ในแฟนเพจของรายการ5เช้าข่าวใหญ่นะฮะพิมพ์คำว่า
ค่ะ ค่ะ
5 morning news
อ่านะคะ
นะหรือว่าพิมพ์เลข5ไปก็ได้ก็จะเจอเหมือนกันแล้วเดี๋ยวมันจะลิงก์ไปถึงกันเอง
<laughs> เจอเหมือนกัน ใช่ค่ะหรือจะพิมพ์แบบไทยๆเหมือนเดิมก็ยังเจออยู่นะคะ5เช้าข่าวใหญ่ค่ะ
ใช่ส่วน Twitter IG ของเจ๊แหม่มก็ @dj เจ๊แหม่มนะฮะ
ค่ะขอลูกน้ำแอดลูกน้ำปาจารีค่ะ
ใช่ครับแล้วพรุ่งนี้กลับมาวาไรตี้ข่าวใหญ่กันกับ5เช้าข่าวใหญ่กับเจ๊แหม่มและน้องน้ำวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ข่าวใหญ่ สวัสดีค่ะ